จูจือสามารถต่อยอสูรหน้าคนได้ ถึงแม้ว่า damage จะต่ำมากก็เถอะ นี่เหรอ ระดับการควบคุมพลังของนักยุทธฮะ ใคร
อดทนเอาไว้นะ
ซูหนวนนวล เธอกลับมาทำไมอ่ะ เธอไม่ใช่อาชีพต่อสู้นะ
ไม่ ฉันไม่ไป หมอ หมอเห็นคนเจ็บ ต่อให้กลัวแค่ไหนก็ห้ามถอย ปีนั้นคุณพ่อเขา ระหว่างป้องกันคลื่นอสูรเขาต้องสู้อย่างยากลำบาก และต้องเสียสละชีพไปก็เพราะว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจาก healer และตอนนี้ทีมของฉันกลับมาต้องการการสนับสนุนเหมือนกัน จะให้ทิ้งพวกนายแล้วฉันหนีไปคนเดียวได้ยังไงกันล่ะ
โอ้บาดแผลของฉัน หายแล้ว ชิ พวกเธอนี่นะ ไม่กลัวตายกันเลยสินะ ตอนนี้ต่อให้เป็นสามต่อหนึ่ง damage ก็ยังไม่พอจะฆ่าอสูรหน้าคนอยู่ดี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าเจองูพิษอีก ฉันสามารถสกัดพิษของพวกมันมาเพิ่มพลังโจมตีกับอาวุธได้นะ
นี่ นวลนวลก่อนหน้านี้ เธอบอกใช่ไหมว่าสกัดพิษของงูได้นะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่แล้วล่ะ
งั้นก็คอยรักษาให้จูจือ แล้วก็คอยชูพิษบนอาวุธนี้ให้ฉันด้วย พร้อมกันไปเลยได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันจะทำให้เต็มที่
คงมีแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้นแหละ และหากว่าเราไม่ผิดแล้วก็ วิธีนี้อาจชนะได้ก็ได้แม้ตอนนี้ damage ของฉันอาจจะไม่พอจัดการอสูรหน้าคน แต่จูจืออาจจะไหว และถึงพลังโจมตีของฉันจะไม่พอฆ่าอสูรหน้าคน แต่หนวลนวลที่เป็น healer ก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้ฉันได้ พอมองแบบนี้พวกเราสามคนเป็นทีม comp tank นักบวช damage ตาม pattern ของเกมพอดีเลย
ชุบพี่สำเร็จแล้ว
ใช่ พวกเราเป็นมือใหม่ และอ่อนแอ มันจะทำไมล่ะ จูจือ จับอสูรหน้าคนไว้ให้ฉันที ไม่มีปัญหา ขอแค่พวกเราสามคน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ทำหน้าที่ของตัวเอง ต่อให้เป็นนักฆ่ามือใหม่อย่างอสูรห้าคน พวกเราก็ยังสู้ไหว เออ ไปตายซะ
กำจัดเลเวลสองอสูรหน้าคน ค่าประสบการณ์ห้าทับหนึ่งร้อย
สะสะสำเร็จแล้ว